สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กันในเกม Super Samkok Awakening กันนะครับผมเป็นเกม IDLE มือถือนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยผมก็จะมาทำการแนะนำพวกขุนพลต่างๆละกันนะครับผมสำหรับเพื่อนๆทุกคนนะครับซึ่งการแนะนำขุนพลในครั้งนี้นะฮะจะแนะนำขุนพลทั้งหมดเพียงแค่3ก๊กเท่านั้นนะครับผมส่วนขุนพลเทพกับมารเนี่ยอาจจะไม่ได้พูดถึงละกันนะครับเนื่องจากว่าขุนพลเทพและขุนพลพานเนี่ยค่อนข้างที่จะหาตัวมาทำยากพอสมควรนะครับก็เลยจะแนะนำเพียงแค่ตัวละครของก๊กวุ้ยก๊กจกแล้วก็ก๊กง่อเท่านั้นนะฮะส่วนขุนพลเทพกับมารเนี่ยที่ผมจะแนะนำจริงๆนะฮะผมก็คงจะมีเพียงแค่ตัวของมารจูลงตัวเดียวนะครับเนื่องจากว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยพอเราเล่นไปเรื่อยๆมันจะมีการแจกฟรีและเราสามารถนำตัวละครพวกนี้มาทำตัวละครได้ง่ายนั่นเองนะครับแต่ตัวอื่นเนี่ยก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยละกันนะครับถ้าสำหรับสายเติมเงินเนี่ยก็อาจจะทำได้ง่ายหน่อยแต่ถ้าหากว่าสายคนที่ เล่นฟรีแล้วก็เติมน้อยเนี่ยมันทำไม่ได้แน่นอนอยู่แล้วนะครับ ซึ่งตัวละครที่จะมาให้ดูในครั้งนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวละครที่เพิ่งสร้างใหม่ในเซิร์ฟเวอร์ใหม่เลยก็คือเซิร์ฟเวอร์โจโฉนั่นเองนะครับผม ก่อนที่เราจะไปทำความรู้จักกับตัวละครที่เราจะแนะนำกันนะครับผมก็มาฟังเหตุผลกันก่อนเลยละกันว่าทำไมถึงจะแนะนำเพียงแค่ตัวละครในก๊กทั้ง3ก๊กเท่านั้นนะครับอันดับแรกเลยนะครับก็คือตัวละครเหล่านี้เนี่ยเวลาเราอัพเลเวลจนเต็มแล้วนะครับมันจะไม่สามารถอัพเลเวลต่อได้นอกจากจะต้องนำมันไปวิวัฒนาการหรือทำการอัพดาวให้มันก่อนนะครับอย่างเช่นตัวละคร5ดาวเนี่ยจะอัพเลเวลเต็มอยู่เพียงแค่เลเวล100เท่านั้นนะครับหากต้องการอัพเลเวลต่อนะครับผมไปเลเวล145 165 หรือ200 กว่าๆเนี่ยก็จะต้องนำตัวละครที่เป็นตัวซ้ำนะครับผมหรือตัวละครที่เป็นตัวละคร4ดาวที่วิวัฒนาการขึ้นเป็น5ดาวอย่างจิวจองนะครับตัวนี้มาเป็นวัตถุดิบและตัวละครที่อยู่ในก๊กเดียวกันด้วยนะครับมาเป็นวัตถุดิบเพิ่มเติมอันนี้เพียงแค่ตัวละคร6ดาวแค่เห็นก็ยังรู้สึกว่า ใช้เยอะอยู่พอสมควรเลยนะครับ แต่ถ้าหากว่ามันเป็นขึ้น7ดาวก็จะต้องใช้ตัวละคร6ดาวซ้ำขึ้น8ดาวก็ต้องใช้ตัวละครซ้ำขึ้น9ดาวก็ต้องใช้ซ้ำอีกพอขึ้น10ดาวเนี่ยก็ต้องใช้ตัวละคร9ดาวก๊กไหนก็ได้ซ้ำอีกมาเป็นวัตถุดิบในการทำซึ่งมันค่อนข้างที่จะยากมากๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันละกันนะครับผมว่าตัวละครที่ผมจะแนะนำในตัวละครก๊กทั้ง3ก๊กนั้นนะครับผมจะมีตัวละครอะไรบ้างอันนี้ก็จะเป็นเหตุผลแรกเลยที่ไม่ค่อยแนะนำให้ทำตัวละครเทพหรือตัวละครมารสำหรับคนที่เติมน้อยนะครับผม เรามาดูกันที่ก๊กแรกเลยก่อนเลยละกันนะครับก็จะเป็นตัวของก๊กวุ้ยนะครับแต่ก่อนไปดูนะครับก็จะเห็นได้แล้วว่าตัวละครแต่ละตัวของแต่ละก๊กเนี่ยที่สามารถขึ้น10ดาวได้นะครับก็จะเป็นดาวสีส้มอันนี้นั่นแหละนะครับแต่ละก๊กก็จะมีเพียงแค่ไม่กี่ตัวเท่านั้นนะครับอย่างเช่นก๊กวุยเนี่ยจะมีเพียงแค่7ตัวนะฮะ ก๊กจกนะครับมี8ตัวนะฮะ ก๊กง่อก็มี8ตัวนะครับส่วนเทพและมารเนี่ยก็จะมี8ตัวนะครับกับมาร9ตัวนะครับตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาไล่ดูกันนะครับทีละตัวเลยนะครับ มากันที่ก๊กกุยกันก่อนเลยละกันนะครับ ตัวละครตัวแรกที่ผมแนะนำเนี่ยก็จะเป็นตัวของเตียวเลี้ยวนะฮะซึ่งตัวละครของเตียวเลี้ยวเนี่ยจะเป็นตัวละครสาย damage กายภาพนะครับซึ่งทำ damage ได้ค่อนข้างสูง ตัวละครตัวนี้มี skill ที่น่าสนใจหลายอย่างเลยนะครับ ตั้งแต่ Ultimate Skill ทลายทัพนะครับ จะทำการสร้าง damage แก่ศัตรูอีกฝ่าย 261% กับขุนพลฝ่ายศัตรูที่มีพลังโจมตีสูงที่สุด แน่นอนว่า skill นี้เนี่ยจะโฟกัสไปที่ตัวละครที่มี damage สูงสุดของอีกฝ่าย ก็คือการฆ่าตัว damage หลักอีกฝ่ายก่อนนั่นเองนั่นแหละนะครับ และยังขโมยพลังโจมตีของอีกฝ่ายมาใส่ให้กับตัวเองด้วย 20%นะครับ ซึ่งมันก็สามารถลดทอนในเรื่องของ damage ของอีกฝ่ายเนี่ยให้ drop ลงได้ค่อนข้างสูงนะครับ เพราะว่าตัว damage หลักของเขาเนี่ยโดนดูด damage มา เราก็ตีแรงขึ้น เขาก็จะตีเบาลงนั่นเองนะครับ ซึ่ง debuff นี้เนี่ยจะอยู่ทั้งหมด 2 รอบด้วยกัน แน่นอนว่า Ultimate Skill ของตัวละครเนี่ยมันใช้ในงานค่อนข้างบ่อยอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยแทบจะอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับผม และเอฟเฟกนี้เนี่ยไม่สามารถทำการล้าง buff ได้นะครับอ่ะและติดเอฟเฟกหนาวเจ็บด้วย 1 ขั้นเป็นจำนวน 2 รอบด้วยกัน ส่วนเอฟเฟกหนาวเจ็บเนี่ยก็คือคนที่ติดสถานะนี้เนี่ยจะได้รับ damage เพิ่มขึ้นอีก 10%ต่อเนื่อง 2 รอบนะครับ ซึ่งซ้อนทับได้ทั้งหมด 5 ขั้นกันเลยทีเดียวนะครับ เป็น debuff ที่ถ้าหากว่าโดนซ้ำไปเรื่อยๆนะครับผมจนถึงขั้น 5 เนี่ยจะโดน damage เพิ่มขึ้น 50%นะครับก็ถือว่าเป็นตัว damage หลักในการเจาะ damage เดี่ยว หรือว่าเอาไปตีพวกบอสอะไรพวกเนี้ยได้ค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับ ตัวละครเตียวเลี้ยวนะครับผม ส่วนอันที่ 2 ก็จะเป็น passive ติดตัวตามปกติของตัวละครทุกตัวเลย เพิ่มพลังโจมตี 40%นะครับ เพิ่มเลือด 20%และ Critical ให้อีก 15%นะครับอ่ะอันนี้ก็จะเป็น passive เนาะ ถัดมานะครับก็จะเป็นตัวของ skill ที่ 2 อันนี้ได้ตอนเลเวล 60 นะฮะหรือ 80จำไม่ได้แล้วเหมือนกันนะอ่ะ skill นี้นะครับจะเป็น skill ที่สร้าง damage กายภาพ 207%กับขุนพลแถวหน้าของอีกฝ่ายนะครับ ถ้าแถวหน้ามีตัวละครอยู่ก็จะโจมตีแถวหน้านะครับ แต่ถ้าแถวหน้าหมดแล้วนะครับ ก็จะไปโจมตีแถวหลังทั้งแถวเลยนะครับผม และมีโอกาส 100%ทำให้ศัตรูนั้นติดรอยน้ำค้างต่อเนื่อง 2 รอบด้วยนะครับ และทำการฟื้นฟู HP ให้กับตัวเองเท่ากับ 20%ของ damage ที่ทำได้นะครับ ตีไปล้านหนึ่งนะฮะ อันนี้สมมุตินะฮะ ไม่ได้แรงขนาดนั้นนะฮะ ตีไปล้านหนึ่งนะครับ ดูดเลือดกลับมา 200,000นะครับ ดูดเยอะพอสมควรเลยนะครับ และในการโจมตีครั้งนี้จะทำการ ignore def หรือว่ามองข้ามเกราะป้องกันของอีกฝ่ายด้วย 20%นะครับ ถือว่าเป็นตัว damage ที่ดีมากเลยเนาะ ส่วนเอฟเฟกต์ลอยน้ำค้างตัวนี้นะครับผมจะเป็นเอฟเฟกต์ที่ถ้าหากแม่ทัพตัวไหนติดสถานะนี้อยู่นะครับ พลังโจมตีก็จะโดนลดลง 20%นะครับต่อเนื่อง 2 รอบ หากเอฟเฟกต์นี้หายไปโดยธรรมชาตินะครับศัตรูตัวนั้นเนี่ยจะติดแช่แข็งอีกเป็นจำนวน 1 รอบด้วยกันนะครับ ซึ่งสถานะแช่แข็งเนี่ยก็จะทำให้อีกฝ่ายนั้นไม่สามารถเคลื่อนไหวได้เป็นจำนวน 1 turn ด้วยกันนะครับ แต่ถ้าหากว่าตัวละครตัวนั้นเนี่ยโดนโจมตีครบ 3 ครั้ง หรือว่าโดน damage 3 ครั้งเนี่ยตัวของน้ำแข็งเนี่ยก็จะหายไปเช่นกันนะครับอ่ะก็จะมีการเสียเอฟเฟกต์ตรงนี้เป็น 2 รูปแบบนะครับผม ต่อมา skill ที่ 4 นะครับ ก็จะเป็นตัวของ passive และเป็น buff ด้วยเช่นกันนะครับออร่าราชสีห์นะฮะ อันนี้เมื่อทำการโจมตีเป้าหมายที่อยู่ในสถานะด้านลบอยู่ ไม่ว่าจะติดตัวของหนาวเจ็บ หรือว่าติดรอยน้ำค้าง หรือติดแช่แข็ง debuff อะไรก็ได้นะครับที่มาจากตัวละครตัวอื่นก็ได้ก็คือได้ทั้งหมดเลยนะครับผมจะทำให้โอกาส critical ของตัวเองเนี่ยจะเพิ่มขึ้น 30% นะครับและทุกครั้งที่ขุนพลฝ่ายศัตรูปล่อยสถานะหนาวเจ็บหรือแช่แข็งนะครับตนเองเนี่ยจะได้รับเอฟเฟกต์ผู้ชม 1 ขั้นด้วยนะครับผมต่อเนื่อง 2 รอบด้วยกัน ซึ่งเอฟเฟกต์นี้ก็จะไม่สามารถโดดล้างได้นะครับ โดยเอฟเฟกต์ผู้ชมนั้นจะทำการเพิ่มพลังโจมตีให้กับตัวเอง 6% ต่อเนื่อง 2 รอบนะครับซ้อนทับได้สูงสุด 5 ขั้น เป็นสถานะที่ล้างไม่ได้นะครับ ซึ่งผู้ชมเนี่ยไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเพิ่มให้ตัวเองอย่างเดียวหรือเปล่านะครับผมแต่คิดว่าน่าจะเพิ่มให้ทั้งทีมด้วยละมั้ง เพราะว่าเอฟเฟกต์เนี่ยมันไม่ได้เพิ่มพลังโจมตีเยอะนะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวที่เป็นออร่า passive ให้กับทีมได้ค่อนข้างดีนะครับ โดยหลักๆแล้วเตี่ยวเลี้ยวเนี่ยชอบเล่นกับตัวละครที่สร้างสถานะหนาวเจ็บกับแช่แข็งได้ แต่ตัวเองเนี่ยก็สร้างได้อยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็สามารถเล่นได้เพียงตัวละครตัวเดียวก็ได้เช่นกันนะครับผมอ่ะอันนี้ก็จะเป็นตัวละครตัวแรกเลยที่เป็นสาย damage ในก๊กวุยนะครับน่าสนใจมากๆนะครับผม ต่อมานะครับตัวที่ 2 ในก๊กวุยก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ค่อนข้างน่าสนใจมากๆที่ผมจะแนะนำเลยนะครับ นั่นก็คือตัวละครของเขาทูนะครับอ่ะพี่หนวดตัวนี้นั่นเองนะครับเขาทูเนี่ยเป็นขุนพลที่ค่อนข้างที่จะเก่งแล้วก็ค่อนข้างแข็งแกร่งมากๆเลยนะครับ เพราะว่าเป็นขุนพลสายองครักษ์หรือว่าสายป้องกันนั่นเองนะครับผมขุนพลสายนี้เนี่ยจะมีความโดดเด่นในเรื่องของพลังชีวิต และพลังป้องกันที่ค่อนข้างสูง มี skill ที่ปกป้องเพื่อนร่วมทีมได้ค่อนข้างดีนะครับขุนพลตัวนี้จะมี skill อะไรบ้างที่น่าสนใจนะครับ ultimate skill กันก่อนเลยละกันนะครับผมเป็น skill ค้อนคุ้มครองนะครับเป็น skill damage แบบหมู่นะครับสามารถชำระล้างได้ แล้วก็ช่วยปกป้องเพื่อนร่วมทีมได้นะครับซึ่งเขาจะทำการปกป้องขุนพลฝ่ายตนเอง ที่มีพลังโจมตีสูงสุดจำนวน 3 คนด้วยกันนะครับ และแบ่งรับ 40% ของ damage ที่เพื่อนร่วมทีม 3 คนนั้นได้รับมาเข้าสู่ตัวเองนะครับ และนอกจากนี้เองจะทำการล้างสถานะ debuff ทั้งหมดของตัวเอง และเป้าหมายดังกล่าวที่ได้รับ buff ด้วยนะครับ เพิ่มพลังป้องกันอีก 15%และลด damage ที่ได้รับลง 15% นะครับ ให้กับตนเองและเป้าหมาย 3 คนนั้นด้วยเช่นกันนะครับ แล้วก็ติดเอฟเฟกตัวของพิทักษ์อาจหาญให้ด้วยนะครับผมอ่ะสำหรับเอฟเฟกนี้นะครับต่อเนื่องเป็นจำนวน 2 รอบด้วยกัน โดยเอฟเฟกคุ้มครองเนี่ยก็แน่นอนว่ารับ damage แทนเพื่อนร่วมทีมที่ติด buff นะครับผมมาให้กับตัวเองนะครับ 40%ซึ่งทำให้ตัว damage เราที่โดนโจมตีก็โดนเบาลง และทำให้ตัวเองเนี่ยก็โดนลดเลือดด้วยเช่นกันนะครับเพราะว่าเราเนี่ยรับ damage ค่อนข้างเยอะนะครับและตัวของพิทักษ์อาจหาญเนี่ยจะเป็น skill ที่ boost damage ให้กับทีม ตัว damage เราค่อนข้างสูงนะครับซึ่ง boost ได้ 2 รอบด้วยกันเอฟเฟกนี้เนี่ยจะไม่สามารถโดนล้าง buff ได้นะครับเป็นตัวหนึ่งที่ดีมากๆเลยนะครับผม เอฟเฟกที่2นะครับก็จะเป็น passive ที่จะเพิ่มเลือดให้กับตัวเอง 50% ป้องกัน 20% และเพิ่ม damage 10% นะครับเนื่องจากเขาเป็นตัวละครสายแท้งการเพิ่มเลือดและพลังป้องกันเนี่ยค่อนข้างสูงตามปกตินะครับต่อมา skill ที่ 3 จะเป็น skill โทสะจู่โจม skill นี้เนี่ยจะทำ damage กายภาพแก่เป้าหมายเดียวนะครับผม 216% นะครับกับขุนพลฝ่ายศัตรูและติดด้วย damage จริงนั่นก็คือ True Damage 5% ของค่า HP นะครับซึ่งแน่นอนว่าไม่ว่าเขาทูเนี่ยจะตีเบาแค่ไหนนะครับเขาก็จะลดเลือดอีกฝ่ายได้แน่นอน 5% จาก damage จริงนั่นเองนะครับผมอ่ะแต่ว่า damage นี้เนี่ยจะไม่เกิน 8 เท่าของพลังโจมตีของตัวเองนะครับเพราะฉะนั้นก็ควรจะมีพลังโจมตีด้วยนิดหน่อยและมีโอกาส 50% ที่จะติดยั่วยุนะครับผมซึ่ง skill ยั่วยุเนี่ยก็จะทำให้อีกฝ่ายนั้นไปตีตัวของเขาทูนั่นแหละนะครับเป็นเวลา1รอบด้วยกันนะครับและสำหรับเป้าหมายที่ติดสถานะหนาวเจ็บอยู่เนี่ยจะมีโอกาสเพิ่มเป็น 85% ที่จะเลือกโจมตีแม่ทัพตัวนั้นก่อนด้วยนะครับผมอ่ะอันนี้เองเนี่ยก็ไม่ได้ตีแค่เป้าหมายเดียวแถวหน้าอย่างเดียวนะครับถ้าหากใครมีสถานะหนาวเจ็บก่อนเนี่ยก็จะโดนตีก่อนนะครับผมถึง 85% ถือว่าค่อนข้างสูงนะครับ ซึ่งเอาไว้เล่นกับตัวของเตียวเลี้ยวได้ค่อนข้างดีนะครับผม skill ยั่วยุแน่นอนว่านะครับมาตีตัวเองนั่นแหละนะครับผมอ่ะ1 turn แล้วก็ skill หนาวเจ็บเนี่ยก็คือผู้ที่ติดตัว passive นี้อยู่แต่โดน damage เพิ่มขึ้น 10% นะครับผมอ่ะอันนี้ก็จะเป็นตัวของ skill โทสะจู่โจมนะครับ ต่อมาสุดท้ายนะครับก็จะเป็นตัวของ skill บุกทะลวงนะครับอันนี้ก็จะเป็น passive นะครับเป็นตัวของ buff แล้วก็ตัวของสถานะโต้กลับด้วยนะครับเมื่อเขาทูทำการโจมตีทำ damage เพิ่มเติมตาม Max HP ของตัวเอง 2% นะครับซึ่งสูงสุดไม่เกิน 8 เท่าของพลังโจมตีของตัวเองและเมื่อถูกโจมตีเนี่ยก็จะใช้ตัวของโทสะจู่โจมนะครับหรือก็คือ skill 3เนี่ยแหละนะครับผมทำการโจมตีกลับไปเท่ากับ 100% ของพลังโจมตีดั้งเดิมของเขาทูนะครับซึ่ง skill นี้จะ cooldown ทั้งหมด 1 รอบนะครับผมอ่ะและลด damage ที่มาจากแม่ทัพ 15% นะฮะซึ่งเมื่อเริ่มการต่อสู้นะครับผมด้วยการเป็นขุนพลแถวหน้านะครับจะทำให้ฝ่ายตนเองทั้งหมดนะครับติดสถานะผู้พิทักษ์นะครับแน่นอนว่าตัวละครตัวนี้ต้องตั้งแถวหน้าสุดเท่านั้นนะครับผมโดยสถานะผู้พิทักษ์เนี่ยก็จะเพิ่มในเรื่องของเลือดให้กับผู้ที่มีเอฟเฟกต์นี้อยู่ 30% นะครับ buff เลือดให้กับทีมค่อนข้างที่จะเยอะมากเลยทีเดียวนะครับผมเพราะว่าเพิ่มให้กับฝ่ายตนเองทั้งหมดนะครับตัวละครตัวนี้โดยรวมเนี่ยมีความสามารถโดยประมาณนี้เลยนะครับ1ก็คือเพิ่มเลือดให้กับทีมได้ค่อนข้างดีถึกมากนะครับมี skill โต้กลับนะครับผมมี skill ยั่วยุนะครับมี skill ปกป้องทีมแล้วก็มี skill boost damage ทีมด้วยนะครับตัวนี้เนี่ยถือว่าเป็นตัวละครหลักๆที่หลายๆคนเลือกปั้นกันเลยนะครับสำหรับตัวละครเขาทูในวุยก๊กนะครับหลักๆตัวของวุยก๊กเนี่ยผมก็จะแนะนำเพียงแค่2ตัวนี้เท่านั้นนะครับผม ถัดมานะครับก็จะเป็นตัวของโจกกกันบ้างละกันนะครับซึ่งโจกกเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยก็อยากจะแนะนำเพียงแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะฮะแต่ก็จะมีตัว support เพิ่มเติมให้อีกตัวหนึ่งละกันนะครับตัวที่ผมแนะนำก็จะเป็นตัวของจูล่งนะครับผมซึ่งจูล่งเนี่ยก็จะเป็นตัวแม่ทัพสาย damage นะครับมีพลังโจมตีที่สูงมากนะฮะเลือดอาจจะไม่เยอะแต่เป็นตัวละครที่ถึก counter damage และดูดเลือดให้กับตัวเองได้นะครับเป็นตัวละครที่แจกฟรีหาตัวซ้ำมาทำตัวละครหลายๆดาวได้ง่ายๆนะครับแล้วก็เป็นตัวที่อัพ10 ดาวได้ค่อนข้างง่ายนะครับผมอย่างที่บอกไปเพราะว่าเป็นตัวฟรีแจกค่อนข้างเยอะนะครับตัวละครตัวนี้นะครับผมอ่ะ skill แรกเนี่ยจะเป็น skill ทวนผ่าสายฟ้านะครับเป็น skill ที่ทำ damage แก่เป้าหมายเดียวแถวหน้าอย่างรุนแรงนะครับผมซึ่งจะเป็นการมองข้ามพลังป้องกันของอีกฝ่ายด้วย 20%และเมื่อทำการโจมตีสิ้นสุดลงล่ะครับจูล่งเนี่ยก็จะได้รับ damage ลดลง 15% นะครับตัวเองก็จะถึกขึ้นด้วยเป็นจำนวน 2 รอบด้วยกันนะครับเป็น skill ที่เรียบง่ายแล้วก็ค่อนข้างดีนะครับผม skill ที่2นะครับเป็น skill passive เหมือนเดิมที่เพิ่มพลังโจมตี 40%เลือด 20%และอัตรา critical 15% นะครับ อันที่3นะครับเป็นมังกรกระโจนนะครับเป็น skill ที่กระโดดแล้วปล่อยโจมตีออกมาโจมตีศัตรูแถวหน้าก่อนเป็นอันดับแรกนะครับซึ่งจะโจมตีทั้งแถวนั่นแหละนะครับผมถ้าแถวหน้าหมดแล้วก็จะไปโจมตีแถวหลังโดน3ตัวนะครับผมอ่ะประมาณนี้เลยนะครับซึ่ง damage เนี่ยค่อนข้างรุนแรงมากนะครับเพราะว่า damage เนี่ยจะอยู่ที่ 400% ของ damage ของจูลงเลยนะครับแต่ว่าถ้าหากตัวละครอีกฝ่ายเนี่ยมันมีน้อยมากเท่าไหร่นะครับ damage ที่จ่ายออกไปเนี่ยจะค่อนข้างสูงแปลว่าโจมตีเป้าเดี่ยวเนี่ยมันจะแรงกว่าโจมตีหลายตัวอยู่แล้วนะครับและถ้าหากว่าเลือดของจูลงเนี่ยต่ำกว่า 50% เขาจะทำการดูดเลือดด้วยนะครับผมเป็น 30% ของ damage ที่ทำออกไปได้นะครับอ่ะ skill นี้เนี่ยน่าสนใจมากๆเลยเพราะทำให้ตัวละครตัวเนี้ยมัน ถึกเอามากๆนะครับเพราะว่าฟื้นฟูเลือดตัวเองได้ดีด้วยเช่นกันนะครับต่อไป skill สุดท้ายนะครับ7รุก7รับก็จะเป็นตัวของ passive buff แล้วก็โต้กลับนะครับตัวของจูลงเนี่ยเมื่อได้รับการโจมตีนะครับผมก็จะใช้ skill ทวนผ่าสายฟ้านะครับนั่นก็คือ skill ultimate skill นั่นแหละนะครับผมโจมตีกลับไปยังตัวละครตัวนั้นนะครับซึ่งจะทำ damage 80% ของพลังโจมตีนะครับพร้อมทั้งเพิ่มเอฟเฟกต์ดูดเลือด 30% ด้วยนะครับผมอ่ะสำหรับตัวละครตัวนี้นะครับซึ่งเป็นเอฟเฟกที่ค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยนะครับและนอกจากนี้เนี่ยยังมี buff ที่ช่วยเพิ่มพลังโจมตีให้กับตัวเองด้วยเช่นกันนะครับถือว่าเป็นตัวละครที่ทำได้ง่ายมากนะครับอัพดาวอัพเลเวลเอามาแบกต้นเกมได้ง่ายและเป็นตัวละครที่แนะนำนะครับผมสำหรับตัวละครตัวนี้นะครับอ่ะอันนี้ก็จะเป็นตัวละครตัวแรกนะครับผมจริงๆแล้วเนี่ยหลายๆคนก็ให้ความสนใจกับกวนอูค่อนข้างเยอะแต่ต้องบอกตามตรงว่าเท่าที่ลองแล้วนะครับผมตัวละครกวนอูที่อัดของเยอะๆ10 ดาวนะครับ damage ใกล้เคียงกับจูหลง9ดาวเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะเอาแค่ในเรื่องของ damage นั้นผมว่าทำจูหลงไปค่อนข้างที่จะโอเคกว่าและมันก็หาง่ายกว่าค่อนข้างมากด้วยนะครับต่อมาอีกตัวละครหนึ่งนะครับเป็นตัวละครสาย support ของทีมที่ค่อนข้างเก่งนะครับตัวของจูกัดเหลียงนะครับผมหรือว่าตัวของคงเบ้งนั่นเองนะครับคงเบ้งเนี่ยเป็นตัวละครประเภทนักพรตหรือว่าตัวละครสาย support healer ของทีมนั่นเองนะครับ ซึ่งตัวละครตัวนี้จะมีความสามารถที่จะช่วยในเรื่องของการ heal ฟื้นฟูชุบชีวิต แล้วก็ buff ให้กับทีมได้ค่อนข้างสูงนะครับ ตัวของ Ultimate Skill เนี่ยจะเป็นการ heal ให้กับขุนพลฝ่ายเราทั้งหมดนะครับผมเป็นจำนวน 81% ของพลังโจมตีของตัวของขงเบ้งนะครับ และ buff เพิ่มพลังโจมตีให้กับตัวละครทุกตัวด้วยนะครับผม 30%เป็นจำนวน 2 รอบด้วยกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเอฟเฟกที่ในเรื่องของการ buff แล้วก็การ heal นะครับ เพิ่ม damage ค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะครับ ต่อมานะครับ passive เองเนี่ยก็จะเพิ่มในเรื่องของเลือด 40%โจมตี 20%และหลบหลีก 10%นะครับ เพราะว่าเป็นตัว support ต้องมีเลือดในการยืนนะครับ มีพลังโจมตีในการ heal นะครับผม แล้วก็เพิ่มหลบหลีกทำให้ตัวเองเนี่ยสามารถยืนได้นานยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ต่อมา skill ที่ 3 7 ดารานะครับผมเป็น skill ที่หากมีขุนพลฝั่งเราตายนะครับ จะทำการชุบชีวิตตัวละครตัวนั้นขึ้นมา แล้วก็เพิ่มเลือดให้กับตัวละครตัวนั้นเท่ากับ 158%ของพลังโจมตีของขงเบ้งนะครับ แต่ถ้าหากว่าไม่มีตัวละครตัวเราเนี่ยหรือวายเราเนี่ยตายเลยนะครับ เขาก็จะทำการ heal ให้กับตัวละครที่มี HP ต่ำที่สุดในทีมณตอนนั้นเท่ากับ 230%ของพลังโจมตีของจูกัดเหลียงนะครับ ก็เป็นเอฟเฟกที่ heal ได้แล้วก็ชุบได้นะครับ อยู่ในกรณีแต่ละกรณีนะครับ ถ้ามีคนตายก็ชุบ ถ้าไม่มีคนตายก็ heal ให้ตัวที่เลือดน้อยสุดนั่นเองนะครับผมเป็นตัว heal ที่ค่อนข้างดีเลยนะครับ ต่อมา skill สุดท้ายนะครับผมชีวิตไม่สิ้นสุดนะครับเอฟเฟกนี้นะครับผมจะเป็นเอฟเฟกที่จะทำให้การ heal ของขงเบ้งเนี่ยเพิ่มขึ้นอีก 15%นะครับและทุกครั้งที่ขงเบ้งเนี่ยได้รับ damage เขาจะเพิ่มหลบหลีกให้กับตัวเองเป็นจำนวน 1%ด้วยกันนะครับซ้อนทับได้มากสูงสุด 5 ขั้นนะครับก็จะหลบเพิ่มขึ้น 5%รวมกับตัวของ passive มังกรหลับไหลเนี่ยก็จะหลบได้ถึง 15%นะครับทำให้ตัวละครตัวนี้ยืนได้นานนะครับตายค่อนข้างยากนะครับแล้วก็ยิ่งอยู่ได้นานเท่าไหร่นะครับยิ่งน่ารำคาญเพราะว่าเขายิ่งยิวยิ่ง buff พลังโจมตีและยิ่งชุบตัวละครตัวนั้นเนี่ยมากขึ้นเท่านั้นนะครับผมอ่ะอันนี้ก็จะเป็นตัวละครขงเบ้งหรือว่าจูกัดเหลียงที่แนะนำนะครับผมหลักๆในก๊กจกก็จะประมาณนี้เลยนะครับ สุดท้ายนะครับในตัวของก๊กง่อนะครับผมซึ่งก๊กง่อเนี่ยจะโดดเด่นในเรื่องของ damage ที่ค่อนข้างรุนแรงนะครับมีสถานะเผาไหม้นะครับผมจะมีตัวละครที่ผมแนะนำเนี่ยอยู่ 3 ตัวละครด้วยกันนะครับตัวละครตัวแรกเลยนะครับเป็นตัวละคร damage หลักของทีมนี้นะครับผมนั่นก็คือตัวละครของจิวยี่นะครับซึ่งตัวละครของจิวยี่เนี่ยจะเป็นตัวละครประเภทกุนซือซึ่งประเภทนี้เนี่ยจะเป็นประเภทที่สร้าง damage เวทและ debuff ได้ค่อนข้างสูงนะครับ skill ultimate ของจิวยี่นะครับไฟตัดวิญญาณจะเป็นการทำ damage แก่ศัตรู 180% ของพลังโจมตีของจิวยี่นะครับให้กับศัตรูแถวหน้าและติดสถานะจุดไฟและเผาทุ่งเพลิงดาวต่อเนื่อง 2 รอบนะครับติดเอฟเฟกต์2เอฟเฟกต์นะครับอันหนึงจุดไฟอันหนึ่งเผาทุ่งเพลิงดาวนะครับ ซึ่งเอฟเฟกต์จุดไฟเนี่ยจะทำให้แม่ทัพที่ติดสถานะนี้อยู่ จะโดนลดเลือดเท่ากับ 30% ของพลังโจมตีของจิวยี่นะครับ เป็นจำนวน 2 รอบด้วยกัน และสามารถซ้อนทับได้ด้วยทั้งหมด 5 ขั้นนะครับ ถ้าซ้อนทับถึง 5 ขั้นเนี่ย damage ก็ปาเข้าไป 150%แล้วนะครับผม ขอแค่อีกฝ่ายเข้า turn ก็คือโดนเผาไหม้แล้วนะครับอ่ะและอีกอันหนึ่งนะครับก็จะเป็นตัวของเผาทุ่งเพลิงดาวนะครับ เอฟเฟกต์นี้แม่ทัพที่ติดสถานะนี้อยู่ ทุกครั้งที่ถูกโจมตี เขาจะได้รับเอฟเฟกต์จุดไฟเป็นจำนวน 1 ขั้นด้วยกันนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ว่าใครก็ตามภายในทีมนะครับโจมตีเป้าหมายที่ติดไฟนี้อยู่นะครับผมจะทำให้สถานะจุดไฟเนี่ยติดขึ้นแล้วก็เก็บ 5 ขั้นได้ง่าย ๆ เลยนะครับ เป็นตัวจุดไฟที่ค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับผมและนอกจากนี้เองนะครับจะโดน damage เพิ่มเติมเท่ากับ 15%ของ damage ของจิวยี่ต่อเนื่อง 2 รอบด้วยกัน เอฟเฟกต์นี้ไม่สามารถล้างได้ด้วยนะครับ แต่ถ้าหากว่าเอฟเฟกต์นี้ trigger ได้ แต่ถ้าหากว่าเอฟเฟกต์นี้ trigger ครบสูงสุด 4 ครั้งแล้วเนี่ย เอฟเฟกต์ตัวของเผาทุ่งเพลิงดาวเนี่ยก็จะหายไป แปลว่าจะทำให้ติดสถานะจุดไฟครบ 5 ขั้นพอดี นั่นเองนะครับผมอ่ะสำหรับตัวของไฟตัดวิญญาณนะครับ ต่อมานะครับ Passive Skill ก็จะเป็นไฟเทพที่จะเพิ่มพลังโจมตีให้กับตัวละคร 40% HP 20% Critical 15%นะครับ ส่วน skill ที่ 3 นะครับ ไฟกระบี่เผาทุ่งนะครับ skill นี้เนี่ยจะเป็น skill ที่ทำ damage พลังเวท 156%อาจจะเบากว่า skill แรกนะครับ แต่ว่า skill นี้เนี่ยเขาสุ่มขุนพลทั้งหมด 3 ตัวด้วยกันนะครับ อ่ะ 3 ตัวเลย damage ก็ต้องเบากว่า damage skill ที่โดนแค่ 2 ตัวเท่านั้นอยู่แล้วนะครับ และมีโอกาส 30%ทำให้อีกฝ่ายติดสับสนวุ่นวายด้วย และถ้าหากในการโจมตีครั้งนี้เนี่ยเป้าหมายติดจุดไฟอยู่นะครับ หรือว่าไฟกำอยู่ จะทำการเพิ่ม damage 20%สำหรับเป้าหมายที่ติดเอฟเฟกต์จุดไฟ 3 ขั้นต่อเนื่อง 2 รอบด้วยนะครับกำกับว่าต้อง 3 ขั้นขึ้นไปนะครับ จะโดน damage แรงขึ้นอีก 20%นะครับผมเอฟเฟกต์จุดไฟนะครับ อย่างที่บอกไปนะครับ ก็คือการสร้าง damage เพิ่มเติมในตัวของ skill แรกนะครับ ตัวของไฟบาปนะครับผมอ่ะ skill ไฟบาปหรือว่าไฟกรรมเนี่ยก็จะเป็นเอฟเฟกต์ที่หากตัวของตัวละครเนี่ยติดสถานะนี้อยู่นะครับ จะทำการเสียเลือดเป็น Max HP นะครับ หรือก็คือเลือดสูงสุดของตัวละครตัวนั้นนั่นเอง 7%นะครับ ต่อเนื่อง 1 รอบ ซึ่งเอฟเฟกต์ดังกล่าวเนี่ยไม่สามารถซ้อนทับได้นะครับ เพราะถ้าซ้อนทับได้เนี่ยก็หนักเลยนะครับ ติด 5 stack มานี่ลดที 35%นี่ไม่ไหวนะฮะ แรงจริงๆนะครับผม และสุดท้ายสถานะสับสนวุ่นวายนะครับ หากแม่ทัพเนี่ยติดสถานะนี้อยู่ เขาจะตีศัตรูฝ่ายตัวเองนะครับผมเป็นจำนวน 2 รอบด้วยกันนะฮะเอฟเฟกต์นี้เนี่ยเขาไม่รู้หรอกนะครับว่าใครเป็นศัตรูหรือว่าเป็นฝ่ายตัวเอง ซึ่งจะมีโอกาสโจมตีปกติ ใส่ฝ่ายเราก็ได้นะครับ ใส่ฝ่ายตัวเองก็ได้นะครับผมซึ่งติดทั้งหมด 2 รอบด้วยกัน แถมใช้ skill ไม่ได้ด้วยนะครับ เป็นตัวที่สร้าง damage และ control ให้กับทีมได้ค่อนข้างดีเลยนะครับผมและ skill สุดท้ายนะครับไฟกำโชติช่วงนะครับ skill นี้ หากจิวยี่อยู่ในสนามรบนะครับเอฟเฟกตัวของจุดไฟและไฟกรรมของฝ่ายตนเองเนี่ย damage จะเพิ่มขึ้นอีก 50% นะครับ อ่ะแล้วก็ทุกครั้งที่ขุนพลฝ่ายตัวเองเนี่ยเคลื่อนไหวก่อนสุ่มขุนพลฝ่ายศัตรู1ตัวเขาติดจุดไฟด้วยนะครับต่อเนื่อง2รอบด้วยกันนะครับผมจุดไฟก็เหมือนเดิมเลยนะฮะแน่นอนว่าตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครหลักในการสร้างสถานะจุดไฟให้กับตัวละครเป้าหมายนะครับอันนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวละครตัวหลักเลยที่ควรจะมีหากต้องการเล่นตัวของก๊กนี้นะครับผม ต่อมาตัวละครที่2นะครับเมื่อมีตัวละครจุดไฟแล้วก็ต้องมีตัวละครระเบิดไฟนะครับผมนั่นก็คือตัวของซุนกวนนั่นเองนะครับ ตัวละครของซุนกวนเนี่ยเป็นตัวละครประเภทเดียวกันกับจิวยี่เลยนะครับแต่จะมีความสามารถที่แตกต่างกันนะครับเนื่องจากว่าตัวละครซุนกวนนั้นจะเป็นตัวละครที่ระเบิดความเสียหายของสถานะจุดไฟที่ติดอยู่ในตัวละครของอีกฝั่งนะครับโดย skill ประจันหน้าเนี่ยจะทำ damage พลังเวท 260% กับขุนพลแถวหน้าของฝ่ายศัตรูและติดจุดไฟต่อเนื่อง3รอบนะครับหากเป้าหมายมีจุดไฟหรือไฟกรรมอยู่แล้วการโจมตีครั้งนี้จะติด critical อย่างแน่นอนนะครับอ่ะก็ต้องการให้จิวยี่เป็นตัวกระตุ้นก่อนนะครับเพื่อที่จะทำให้ skill นี้เนี่ยติด cri อย่างแน่นอนนะครับ ตัวของเนตรมรกตนะครับจะเพิ่มในเรื่องของพลังโจมตี 40% เลือด 20% และ damage critical อีก 20% นะครับผมง่ายๆเลยนะครับตัวของ skill ที่ 3 เพลิงเผาทุ่งอันนี้นั่นแหละนะครับผมเป็น skill ที่น่าสนใจเลยนะครับเพราะว่าจะทำ damage พลังเวท 151% กับขุนพลฝ่ายศัตรูก็คือทุกตัวเลยภายในสนามนะครับ 151% และทำการระเบิดเอฟเฟกต์จุดไฟและไฟกรรมที่เป้าหมายมีอยู่นะครับและเมื่อโจมตีสิ้นสุดนะครับจะมีโอกาส 60% อีกทำให้เป้าหมายเนี่ยติดเอฟเฟกต์จุดไฟต่อเนื่องอีก2รอบนะครับหากเป้าหมายมีจุดไฟหรือไฟกรรมอยู่แล้ว damage จะเพิ่มขึ้นอีก 30% นะฮะเป็นไงนะฮะผม ใครที่ติดไฟอยู่นะครับโดนระเบิดตัวแตกแน่นอนนะครับโดนระเบิดถ้าหากไม่ตายนะครับจุดไฟซ้ำไปอีก1ทีนะครับผมอ่ะแล้ว damage ของจุดไฟเนี่ยก็จะแรงขึ้นไปอีก 30% นะฮะเป็นตัวที่น่ารำคาญมากนะฮะผมอ่ะสำหรับตัวของซุนกวนนะครับซึ่งเอฟเฟกเนี่ยก็จะตามนี้เลยนะครับผมระเบิดเพลิงก็คือซุนกวนปล่อยเพลิงเผาทุ่งจะทำการระเบิดจุดไฟนะครับหรือไฟกรรมนั่นเองนะครับผมก็คือมันจะทำให้ไฟเนี่ยที่เป็น damage dot กระตุ้นทันทีนะครับ ส่วน skill สุดท้ายนะครับเปลวบารมีราชานะครับซึ่ง skill นี้เนี่ยจะทำให้ขุนพลฝ่ายศัตรูที่ติดไฟหรือติดไฟบาปไฟกรรมอยู่นะครับจะทำให้เอฟเฟกต์จุดไฟเนี่ยยืดระยะเวลาไปอีก1 turn นะครับถ้าปกติติด2 turn ก็จะกลายเป็นติด3 turn ถ้าติด3 turn ก็จะกลายเป็นติด4 turn นั่นเองนะครับผมอ่ะเกิดผลกับทั้งหมดนะครับในสนามนะครับทุกตัวละครเลยและเมื่อทหารลงสนามนะครับขุนพลฝ่ายศัตรูทั้งหมด damage ที่ได้รับจะเพิ่มขึ้นอีก 10% ด้วยนะครับอ่ะ boost damage ให้กับทีมได้อีกและขุนพลที่มี HP ต่ำที่สุดจะได้รับการรักษาลดลง 30% ต่อเนื่อง 2 รอบด้วยนะครับอ่ะก็ตัด heal ได้ด้วยนะครับผมสำหรับตัวที่มีเลือดต่ำและส่วนใหญ่ตัวที่มีเลือดต่ำเนี่ยก็มักจะเป็นตัวละครสาย damage ในกรณีที่ใส่ของเท่ากันและ up level เท่ากันนะครับ ส่วนตัวของ passive อีกอันหนึ่งนะครับอ่องง้อควบคุมนะครับ อันนี้เนี่ยสามารถมอบโบนัสควบคุมผู้นำให้กับแม่ทัพ 5 ราย ซึ่งเท่ากับ Max HP 20%โจมตี 10%ของซุนกวนนะครับ ให้แม่ทัพง่อก๊กเพิ่มเติมเท่ากับ 10%ของ HP ของซุนกวน 3 รายแรกนะครับผมจะเพิ่มเข้าไปยังหน้าต่างแม่ทัพโดยตรงนะครับ โดยเอฟเฟกต์นี้เนี่ยก็จะเป็นการเอาพลังโจมตีกับเลือดพื้นฐานไปให้ตัวของแม่ทัพฝ่ายง่อของเรานั่นแหละนะครับผมเพื่อที่จะทำให้ตัวละคร damage ก๊กง่อของเรานั้นสร้าง damage ได้แรงขึ้นนะครับ ซึ่งเป็นตัวที่น่าเล่นกับจิวยี่มากๆเลยนะครับผมอ่ะ ต่อมาตัวละครสุดท้ายนะครับ เป็นตัวละครสาย support ที่แจกฟรีแล้วก็ปั้นง่ายนะครับ ตัวนี้เนี่ยก็จะคล้ายๆกับตัวของขงเบ้งในจกก๊กเลยนะครับ ตัวของเสี่ยวเกี้ยวนั่นเองนะครับ เสี่ยวเกี้ยวแจกฟรีทำง่ายอัพดาวได้ดีนะครับผมตัวละครตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นการสร้าง damage แก่ศัตรูนะครับผม 100%ของพลังโจมตีนะครับ แก่ศัตรูทั้งหมดนะครับ เป็น skill damage หมู่นะครับ และก็ heal ให้กับเพื่อนร่วมทีมของเราด้วยนะครับผมอ่ะให้กับขุนพลที่อยู่แถวหน้าฝ่ายตนเอง 70%ของพลังโจมตีของเสี่ยวเกี้ยวนะครับ พร้อมทั้งติดตั้งโล่ 20%ของขีดจำกัดค่า Max HP ของเพื่อนร่วมทีม เพิ่มพลังโจมตี 20%นะครับ ข้อดีของเสี่ยวเกี้ยวก็คือมี buff เพิ่มโล่ให้กับเพื่อนร่วมทีม มี buff เพิ่มพลังโจมตีให้กับเพื่อนร่วมทีม และ heal ให้กับแถวหน้านะครับ แต่ข้อเสียก็คือไม่ได้ heal แถวหลัง 3 ตัวนะครับ ก็คือ heal แต่แถวหน้าอย่างเดียวนะครับ buff พลังโจมตีก็จะน้อยกว่าของเบ้งนะครับ แต่ก็ทดแทนมาด้วยเรื่องของการเปิดโล่ให้กับทั้งทีมนั่นเองนะครับผมอ่ะสำหรับ skill ultimate นะฮะ skill ที่ 2 เพิ่ม HP 40%โจมตี 20%แล้วก็ speed 15%เพื่อที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยมาเปิด skill ก่อนเพื่อนร่วมทีมนั่นเองนะครับในการ buff โจมตีเนาะ skill ที่ 3 กางปีกบินเคียงนะครับเหมือนกับตัวของคงเบ้งเลยนะครับก็คือหากมีคนตายก็จะชุบขึ้นมาก่อน damage เท่ากับ 158%ในการ heal นะครับแต่ถ้าหากว่าไม่มีคนตายเลยนะครับผมก็จะทำการ heal คนที่เลือดต่ำสุด 220%นะครับของ damage ของเสี่ยวเกี้ยวนะครับอ่ะอันนี้ก็จะเป็นเอฟเฟกต์ชุบและ heal นะครับเหมือนกันนะครับต่อมานะครับเอฟเฟกต์สุดท้ายนะครับเคียงข้างเสมอนะครับเป็นเอฟเฟกต์ที่จะกระตุ้นหลังจากที่เราปล่อย skill ระบำผีเสื้อนะครับ skill นี้นะครับจะเพิ่มพลังโจมตีให้กับฝ่ายตนเองที่มีพลังโจมตีมากที่สุด 2 คนนะครับ 10%เป็นจำนวน 2 รอบด้วยกันนะครับและถ้าหากเสี่ยวเกี้ยวลงคู่กับจิวยี่ด้วยกันในเวลาเดียวกันนะครับเสี่ยวเกี้ยวเนี่ยก็จะถึกขึ้นอีก 10% นะครับผมอ่ะเป็นตัว combo ในก๊กง่อเลยนะครับเหตุผลที่แนะนำ3ตัวก็จะประมาณนี้เลยนะครับเพราะว่าตัวของเสี่ยวเกี้ยวเนี่ยต้องการตัว combo อย่างจิวยี่เพื่อจะทำให้ตัวเองยืนได้ง่ายขึ้นและจิวยี่เป็นตัวเผาไฟที่ค่อนข้างดีนะครับแต่ต้องรอให้อีกฝ่ายเข้า turn เพราะฉะนั้นตัวของซุนกวนเนี่ยก็จะเป็นตัวที่ตอบโจทย์จิวยี่นะครับในการระเบิดไฟแล้วก็ระเบิดได้รุนแรงยิ่งขึ้นนะครับมันก็เลย combo กันใน3ตัวละครนี้นะครับผม ส่วนตัวละครเทพกับมารนะครับผมอันนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้แนะนำอย่างที่บอกไปนะครับเพราะว่า เทพกับมารนั้นต่อให้เรามีตัวละคร5ดาวมาแล้วเราก็ยังหาตัวละครมาขึ้นดาวมันค่อนข้างยากนะครับเพราะต้องใช้ตัวละครเทพและตัวละครมาร4ดาวที่อัพขึ้นเป็น5ดาวยิ่ง4ดาวหายากแล้วนะครับตัวละคร5ดาวเนี่ยหายากกว่านะครับไม่ว่าจะเป็นก๊กไหนก็แล้วแต่นะครับถ้าจะซื้อจากร้านค้ารายสัปดาห์เนี่ยก็ซื้อได้จำนวนสัปดาห์ละ1ตัวเท่านั้นนะครับแต้มก็เก็บยากนะครับผมหลายๆอย่างเลยนะครับก็เลยไม่ค่อยอยากแนะนำให้ทำสักเท่าไหร่แต่ถ้าอยากจะทำจริงๆก็มีเพียงแค่มารจูลงตัวเดียวนะครับเพราะว่ามันให้มาแจกฟรี2ตัวทำได้6ดาวแน่ๆนะครับแต่นั่นแหละ6ดาวเองก็ยังไม่ได้เก่งเท่าตัวละคร8ดาว9ดาวนะครับแต่ว่าตัวละครตัวของมารจูลงก็เป็นตัวที่ปกป้องเพื่อนร่วมทีมได้ดีแต่ส่วนตัวผมมองว่าไปทำตัวของวุยก๊กแล้วก็ไปทำตัวของเขาทูจะดีกว่านะครับ นี่ก็จะเป็นตัวละครแนะนำทั้งหมดนะครับผมสำหรับเกมตัวของ Super Samkok Awakening นะครับถ้าหากชอบคลิปนี้และอยากจะให้ทำคอนเทนต์ตัวของ Samkok Awakening ต่อก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามช่องของ Level5 เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของเกม Super 3ก๊กกันด้วยนะครับยังไงวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายเพื่อนๆทุกคน